สวัสดีครับ สมาร์ทนะครับ วันนี้จะมาติว Tedet ห้า ข้อนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นผลการสังเกตการเคลื่อนที่ของกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือกลุ่มดาวจระเข้ Big Dipper ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สามนาฬิกา ข้อใดอธิบายเกี่ยวกับเกี่ยวกับข้อมูลเนี่ยได้ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ไม่ถูกต้องแต่ต้องได้ถูกต้องครับ เป็นภาพเป็นภาพของท้องฟ้าทิศใต้ผิดครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นท้องฟ้าทิศใต้นะครับ มันจะไม่มีดาวเหนืออยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นท้องฟ้าของฟากเหนือ แทนที่มันจะเป็นฟากใต้ครับ โอเค กลุ่มดาวเปลี่ยนตำแหน่งเป็นประมาณ สิบห้า องศาในภายในหนึ่งชั่วโมง ข้อนี้ถูกครับ เพราะสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนไปทุกๆสัก สิบห้า ไปไปเรื่อยๆนะครับ ข้อที่สาม กลุ่มดาวเคลื่อนที่เป็นวงกลมในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกาผิดครับ มันต้องเป็นทวนเข็มครับ เพราะว่า ถ้ามันตามเข็มจริงๆ ตามเข็มจะเป็นทิศทางจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ แต่ลองสังเกตทิศทางครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือสามทุ่ม นี่คือเที่ยงคืนตีสาม ไล่เวลาเป็นก็มันก็ต้องเคลื่อนที่มาฝั่งนี้แทนที่จะเป็นฝั่งนี้ครับ กลุ่มดาวเคลื่อนที่เป็นวงกลมลังครึ่งรอบต่อวันนะครับ ครึ่งรอบ ไม่ใช่ครับ นี่คือต้องเป็นหนึ่งรอบนะครับ โดยมีดาวเหนือเป็นจุดศูนย์กลาง คำว่าดาวเหนือเป็นจุดศูนย์กลางอ่ะถูกนะครับ แต่คำว่าครึ่งรอบผิดครับ ต้องเป็นหนึ่งรอบนะครับ และข้อห้า เหตุผลที่สังเกตตำแหน่งของกลุ่มดาวเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาเนื่องจากโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ผิดครับ ตัดทิ้งเลยครับ ต้องเป็นโลกหมุนรอบตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ ข้อสองนะครับ ข้อ ข้อที่สองครับ ดอกไม้ทำหน้าที่สร้างเมล็ดโดยถ่ายเรณูซึ่งประกอบด้วยเกสรเพศพีเพศเมีย เกสรเพศผู้ กลีบดอก และกลีบเลี้ยงดังลูก ข้อใดอธิบายเกี่ยวกับการถ่ายเรณูของละอองดอกไม้ไม่ถูกต้องนะครับ เกสรเพศผู้ นี่คือส่วนประกอบที่เขาให้ เกสรเพศผู้ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีเรณูฝังเอาไว้ แล้วเวลาที่เรนูต่างๆนะครับ โดน โดนอะไรครับ โดนลม โดนลมพัด หรือว่าจะมีสัตว์มาถ่ายละอองเรนูปุ๊บ มันจะไปตก มันจะปลิวไป แล้วก็ตกที่ยอดเกสรเพศเมีย หรือสติกมานะครับ ยอดเกสรเพศเมียตัวเนี้ยมีความ มีความเหนียว และทำให้มันเกาะติดตรงนี้ครับ และหลังจากที่มันเกาะติดแล้วนะครับ มันจะงอกหลอดมาผสมกับไข่ครับ และตัวสีแดงๆที่ทุกคนเห็นเขาเรียกว่าโอวุลนะครับ เนี่ยครับ สีแดงๆด้านในเรียกว่าโอวุล ซึ่งมันจะกลายเป็นเมล็ดครับ นะครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง การถ่ายเรนูคือการถ่ายเรนูเทอับเรนู <coughs> ของเกสรเพศผู้ไปยังเกสรเพศเมีย ยอดเกสรเพศเมียถูกแล้วครับ เพราะว่าเอาเรนูใช่ไหมครับ โดนลมมามันจะติดที่เกสรเพศเมีย ยอดเกสรเพศเมียขออภัยครับ หลังจากละอองเรนูเก็บเลี้ยงจะเจริญเติบโตและเปลี่ยนไปเป็นเมล็ดหรือผล นี่ไม่ใช่เลยครับ ที่เปลี่ยนเป็นเมล็ดหรือผลจะต้องเป็นโอวุล ต้องเปลี่ยนเป็นโอวุลครับ ไม่ใช่เอ่อเมล็ดหรือผลจะเปลี่ยนจากกลีบเลี้ยงนะครับ กลีบเลี้ยงเนี่ยครับ มันจะหลุด หลุดออกไปจากต้นเลยครับ กลีบเลี้ยงพอผ่านไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มเหี่ยว เพราะมันต้องเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้มันก็หล่นไปเลย เพื่อจะถ่ายเรนูเพื่อขยายพันธุ์ ถูกแล้วครับ มันขยายพันธุ์โดยการถ่ายละอองเรนู เรนูโดยใช้อาศัยลม ถูกครับ เวลามีลมพัดก็ได้ครับ จะผลิตเรนูออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ผลิตเรนูออกมาจะมีความเหนียวและน้ำหนักมาก น้ำหนักมากไม่ใช่ครับ น้ำหนักต้องเบาครับ ถ้าน้ำหนักมันมาก ถ้าน้ำหนักมันมากนะครับ เวลามันโดนลม โดนฝนปุ๊บ มันจะตกลง โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดครับ อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อสี่ด้วยครับ ดอกไม้ที่มีแมลงในช่วย มีแมลงช่วยในการถ่ายเรนูมักมีสีสันสวยงาม และมีกลิ่นหอม และโคนกลีบดอกไม้มักจะมีต่อมน้ำหวาน ข้อนี้ เอ่อ มักจะมีกลิ่นหอม มีต่อมน้ำหวาน นี่ก็ถูกข้อนี้ตอบข้อสองกับข้อสี่นะครับ
สรุปว่าครับ
ข้อต่อไปกันที่ข้อที่สาม ข้อใดอธิบายการแสดงแสงแสงไม่ถูกต้อง เรียกปรากฏการณ์ของแสงเคลื่อนที่กระทบ และเรียกว่าการสะท้อนของแสง ข้อข้อแรกรูปจากด้านบน แสดงการเคลื่อนที่เข้ามากระทบกันกับพื้นผิวกระจกแล้วไปในทิศทาง B ถูกต้องครับ เพราะว่าแผนผังมาแสดงมาอยู่แล้ว ว่าพอสะท้อนออกไปแทงทางที่สะท้อนเป็นทิศทาง B ครับ นะครับ ข้อที่สอง ข้อนี้ถูกนะคะ ข้อที่สอง มุม x และมุม y เท่ากัน ข้อนี้ก็ถูกต้องเช่นกันครับ เพราะว่า <coughs> หลักการ การสะท้อน ก็คือ มุมสะท้อน เท่ากับมุมที่ มุมที่มากระทบครับ พูดง่ายๆก็คือมุมกระทบเท่ากับมุมสะท้อน เอ่อ จะพูดสลับกันก็ได้ครับ เพราะนี้ก็ถูกครับ เมื่อไม่มีการสะท้อนของแสงเกิดขึ้นบน ไม่มีการสะท้อนของแสงเกิดขึ้นบนพื้นที่ที่ไม่มันวาวเช่นพื้นผิวของกระดาษ ผิดไปเลยครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะดูแบบไม่ได้สะท้อนแสงชัดเหมือนเงากระจกราบเวลาเรามีเลเซอร์มาส่องเราจะเห็นว่ามันสะท้อนออกมาเลยถูกไหมครับ ตามมุมของเลเซอร์ ทีเนี้ยกระดาษมันก็สะท้อนเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่ามันสะท้อนน้อย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นวัตถุที่มันสะท้อนได้ทันที เพราะว่ามันไม่แน่นอน มันอาจจะมาจากมุมเดียวกัน แต่พื้นผิวมันขรุขระ มันอาจจะเด้งขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่ามันจะเด้งออกไปฝั่งนี้ หรือว่ามันจะลาดออกไปแค่นั้นเองครับ บางทีมันอาจจะไม่ได้เข้าสายตาเราชัดๆก็ได้ครับ แต่เพียงแค่ว่ามันยังมีการสะท้อนอยู่ สามเนี้ยคือการสะท้อนของกระดาษนะคะ ผมยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะผิดครับ ข้อสี่เรามองเห็นภาพของวัตถุในพื้นผิวกระจกเงาราบได้ เนื่องจากแสงของวัตถุนั้นส่องแล้วเข้าสู่ตา ข้อนี้ก็ถูกของมันอยู่แล้วนะครับ วัตถุ <coughs> วัตถุที่พื้นผิวไม่เรียบ ทำให้แสงเกิดการสะท้อนและกระจายออกไปอย่างไม่เป็นระเบียบ ข้อนี้ถูกครับ เหมือนที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ พอยิ่งขรุขระมันเอ่อยิงไปที่มุมเดียวกัน แต่มันจะอาจจะสะท้อนไปกี่ทิศทางก็ได้ครับ วัตถุเอ่อข้อนี้ก็ถูกนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ สาม ข้อสี่นะครับ รูปใดต่อไปนี้แสดงใยเอ่อสายใยอาหารในระบบนิเวศหนึ่ง คำอธิบายข้อใดไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง หญ้าและต้นไม้เป็นผู้ผลิตที่สร้างอาหารเองได้ ข้อนี้ถูกแล้วครับ เพราะหญ้าและต้นไม้เป็น producer ซึ่งแปลว่าผู้ผลิตอาหารนะครับ ซึ่งแปลว่าผู้ผลิตอาหารสองคนตัวนี้คือสองต้นไม้เนี่ยต้นไม้กับหญ้าเป็นผู้ผลิตคือหรือ producer นะครับกระต่ายกวางและตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งใช่ครับ ตะกะเอ่อกระต่ายแล้วก็ตั๊กแตนนี่ก็ใช่หมดเลยนะครับ และได้รับสารอาหารที่จำเป็นจากพืชครับเพราะว่าพืชมันมีอาหารอยู่แล้วมีน้ำตา มีอะไรครับโดยกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร คำว่าสิ่งมีชีวิตอื่นไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อก็ได้ครับมันอาจจะเป็นหญ้าก็ได้ครับหญ้ากับต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อสองก็ถูกครับ ข้อสามระบบนิเวศด้านบนจำนวนหญ้าและต้นไม้ลดลงจะทำให้ผู้บริโภคระดับถัดมาลดลงเช่นกัน และทำให้มันอาจตายได้ครับ ข้อนี้ถูกเหมือนกันครับ ข้อนี้ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าสัตว์พอต้นไม้ลดลงตัวนี้ก็จะไม่มีอาหารกินพอมันลดลงแล้วมันก็หายไปเลยสูญพันธุ์ทีนี้ พวกงูนกฮูกนกฮูกแล้วก็นกอินทรีต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรกินแล้วมันก็ตายทั้งหมดพอตายทั้งหมดปุ๊บเสือกับนกอินทรีก็ไม่มีอะไรกินอีกทำให้มันก็ตายหมดเลยครับ ข้อที่สี่ระบบนิเวศด้านบนถ้ากบหายไปนกอินทรีงูและกินกบจะเป็นอาหาร จะสูญพันธุ์ข้อนี้ผิด ผิดเพราะอะไรเรามาดูกันครับถ้ากบหายไปจากระบบนิเวศ มันก็คือ ตรงนี้ตัดขาดตรงนี้ตัดขาดเขาเอาแค่ อะไรนะครับนกอินทรีและงูถ้านกอินทรีเนี่ยไม่ได้กินกบ ถ้านกอินทรีไม่ได้กินกบมันมีอะไรกินต่อ มันยังมีกระต่าย มันยังมีนกฮูกให้กินอีก เพราะฉะนั้นกบไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร งูถ้าไม่กินกบระบบนี้ถูกตัดออกไปมันกินอะไรได้ มันกินหนูก็ได้ กินกระต่ายก็ยังได้ เพราะเพราะฉะนั้นมันก็ยังเหลือหลายทางเลือกให้มันกินอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่สูญพันธุ์แน่นอน นะครับ ในความเป็นจริงแล้วสายอาหารมีความซับซ้อนมากกว่าในรูปข้อนี้ถูกอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีสัตว์อีกหลายชนิดบนโลกแต่มันไม่ได้มีเพียงแค่อยู่ในรูปเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นข้อถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องก็จะต้องตอบข้อสี่ครับ แล้วก็มากันที่ข้อสุดท้ายนะครับ มากันที่ข้อสุดท้าย สักครู่ครับ อ่ามากันที่ข้อสุดท้ายนะครับ ต่อไปนี้เป็นกลุ่มลักษณะของดาวนายพรานซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่มองเห็นจากท้องฟ้ายามค่ำคืนในช่วงเดือนธันวาคม กลุ่มใดที่ไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่งดาวมองเห็นได้ยากในตอนกลางวันเนื่องจากแสงของดวงอาทิตย์มีความสว่างมากกว่า ข้อนี้มีความถูกในตัวของมันอยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าแสงอาทิตย์จ้าใช่ไหมครับ ตัวดาว มันก็จ้าเหมือนกัน แต่ว่าตัวดวงอาทิตย์เนี่ยจ้ากว่า ทำให้มันมองไม่เห็นถูกบลายไปเลยครับ เวลาเรามองขึ้นท้องฟ้าเราก็จะมองเห็นแต่ดวงอาทิตย์ ซึ่งตัวนี้แสงมันจะไม่ถึง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกของมันอยู่แล้ว กลุ่มดาวนายพรานเป็นวัตถุที่ท้องฟ้ามีแสงสว่างในตัวเองเหมือนกับดวงอาทิตย์ ถ้าถามว่าใช่ไหมข้อนี้ก็ใช่ครับ เพราะว่ามีแสงสว่างในตัวเองเหมือนกันครับ ไม่งั้นเราจะเห็นกลุ่มดาวนายพรานหรือเปล่าล่ะครับ มันจะมีดาวต่างๆอยู่ตามตัวของดาวนายพรานครับ ข้อข้อนี้ถูกนะครับ ข้อนี้ข้อสามดาวที่สามารถมองเห็นบนดาวค่ำคืนมีเพียงแค่ระบบสุริยะเท่านั้น ไม่ใช่ครับ เพราะว่าสมมุติมีเรายืนอยู่ตรงนี้ครับ พอเรามองขึ้นท้องฟ้าครับ ดาวที่อยู่แถวเนี้ย สมมุติอันนี้เป็นดาวเสาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ดาวส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นเนี่ย พวกเนี้ยคือนอกระบบ เดี๋ยวนะครับ นอกระบบสุริยะนะครับ ส่วนใหญ่เป็นนอกระบบหมดเลยที่เราเห็นนะครับ ข้อห้า เหตุผลที่ดาวไม่สดใสสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ เนื่องจากว่ามันอยู่ไกลจากโลกมากอ๋อข้อสี่ก่อนนะคะ กลุ่มดาวถูกจัดกลุ่มและตั้งชื่อเพื่อให้สามารถหาดาวได้ง่ายถูกต้องครับ แล้วข้อสุดท้ายคือเหตุผลที่ดาวไม่สดสว่างเหมือนดวงอาทิตย์เนื่องจากอยู่ไกลโลกมากครับ เพราะบางทีแสงมันอาจจะสว่างมากก็ได้ สว่างอาจจะสว่างกว่าดวงอาทิตย์ แต่บางทีเราอาจมองไม่เห็นครับ เพราะอยู่ไกลเกินไป หรือบางทีอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่ครับ ก็จบไปกับการติวในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ